สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Cabal Mobile นะครับ และอยู่กับผมนะครับวันนี้ MR179 นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดเรื่องประเด็นดราม่านะฮะ ประเด็นดราม่าเนี่ย ที่พูดกันถึงเรื่องกล่องสุ่มใหม่นะครับ กล่องสุ่มใหม่เนี่ยอ่าอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ นี่นะซิกเกียร์ กล่องสุ่มเซตซิกนะครับซิกเมทัลซิกเมทัลเป็นเซตไหนนะครับ คือต้องบอกได้ว่า มันคือเซตสูงสุดของไม่ใช่ไม่ใช่สูงสุดดิสูงสุดของ patch นี้มันตามใน patch มันบอกว่ามิดทิวใช่ไหมแต่ว่าเซตนี้มันคือเซตที่คนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นแบบอ่ามีเงินถึงขนาดเล่นมิดทิวได้นะจะมาเล่นเซตนี้กันครับ คือเซตนี้เนี่ยถามว่ามันดีไหม เดี๋ยวพอ patch ต่อๆไปเข้ามาเนี่ยเซตนี้มันจะไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ แล้วไอ้แล้วไอ้สุ่มเนี่ย แล้วไอ้สุ่มเนี่ยมันบอกว่าบวกสิบถึงบวกสิบสามก็จริงนะครับ แต่มันสุ่มนะ มันสุ่มกระทั่งรูนะครับ option นะครับ แล้วไหนจะสุ่มบวกอีก ถึงจะเริ่มมาเป็นบวกสิบเลยก็ตามแต่สุ่มรูอีกนะครับ และสุ่ม option ด้วยนะ มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แถมกล่องหนึ่งห้าร้อยเพชรนะห้าร้อยเพชรก็ตีตรงๆได้เลยนะครับว่าห้าร้อยบาทนะครับ คือไอ้กล่องเนี่ย ไอ้กล่องเนี่ยผมมองว่ามันยังไม่เท่าไหร่นะทำไมมันถึงมันยังไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่าคือชุดซิกเนี่ย มันอาจจะดู โอ พี ใน patch นี้นะครับ แต่ว่าใน patch ต่อๆไปเนี่ย มันไม่ได้ดู โอ พี ขนาดนั้น แต่ทำไมถึงมีประเด็นดราม่า ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่า อ่ายกตัวอย่างอย่างเช่นเพื่อนผมเนี่ยเขาฟาร์มนะเขาฟาร์มชุดซิกเมทัลเนี่ย มาขายในตลาด อ่า มันอาจจะไปแย่งการฟาร์มจากผู้เล่นนะ ที่เป็น player ทั่วไปนะครับ คือผมมองผมผมมองว่ามันก็ ผมมองว่ามันก็ไม่ค่อยโอเคแหละ จริงๆอ่ะ เกมแนวนี้มันควรจะแบบปล่อยให้ผู้เล่นฟาร์มกันเองใช่ไหมล่ะ อ่ะ อันนี้ผมก็นะ แต่ว่านะครับ แต่สิ่งที่ผมขอพูดเลยนะว่า ถ้าจะกลัวจริงๆนะ ชุดซิกไม่น่ากลัวครับ เรามาดูเส้นนี้กันดีกว่า นี่ครับ นี่เป็นเซตเช่าใหม่นะ เซตเช่าใหม่นะครับ สามร้อยห้าสิบเพชรนะ ชุดกับอาวุธ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพชร อันนี้เป็นชุดไหนนะครับ ใกล้ๆชุดซิกเลย ผมบอกได้คำเดียวว่าใกล้ๆชุดซิกเลย option เหมือนกับ อ่า ชุด Shadow ไทเททุกอย่าง นะครับ แต่สิ่งที่มันอัพมาขึ้นมาก็คือพลังป้องกันครับ กับพลังโจมตี ซึ่งไอชุดบ้าเนี่ย มันใส่ได้ยัน patch หน้าเลยนะ ผมบอกตรงนะ ถ้า patch หน้าเป็น patch ร้อยห้าสิบเก้านะ มันใส่ได้ยันจบ patch นั้นเลยนะครับ คืออี คืออีชุดเนี้ยแม่งโกงมาก ตรงที่ มันมาบวกสิบห้า มันมี option มาให้ นะครับ คือเราไม่ต้องทำของอะไรเลย แค่ใส่ชุดเช่าสาม แค่ใส่ชุดเช่าสามสิบวันเนี่ย อ่ะ เล่นจบได้ละอีก patch หนึ่ง อ่ะ แล้วทีเนี้ยมันจะเป็นปัญหาแล้ว เอ้ย แล้วกูจะทำของ มาขายใคร ใช่เรา ใช่ เขาแค่ ใช่เขาก็เช่าชุดนี้เราไปซื้อ ประดงประดับใส่ อ่ะ จบ เออ แล้วทำของมาขายใคร คือ ชุดนี้เป็นชุดที่ผมไม่ชอบมาก เพราะว่า ในเกาหลีมันไม่มีครับ ใช่ ผมเคยเล่นเกาหลีมาคือ อีเนี่ย ผมไม่เคยเห็น จริงๆ เนี่ย คือถ้า คือถ้า คือถ้าจะบอกว่าในสิ่งที่ผมไม่ชอบนะ คือชุด คือชุดนี้ครับ คือชุดนี้มันไม่ควรเอาเข้าอะนะ มัน มันไม่ควรเอาเข้ามาแบบเนี้ย คือใน คือในแบบที่มันเอาเข้ามาแบบนี้ มันทำให้แบบ มันง่ายเกินไป นะ ในความรู้สึกของผมคือ คือมันง่ายเกินไปอะ ผมคิดว่าเขาอาจ ผมว่าเขาน่าจะหยุดแค่นี้ใช่ไหม เขาน่า เขาน่าจะหยุดแค่ไอเนี้ย โนวิดเนี่ย โนวิด support เนี่ย เออ แล้วก็ที่เหลือก็คือปล่อยให้ผู้เล่นฟาร์มกันเอง อย่างมากคือเขาจะเอาซิกเกียร์เข้า แต่ว่า คือ คือไอซิกเนี่ยผมรู้อยู่แล้วว่าเขาเอาเข้า เพราะว่าในเกาหลีเขามี แต่ว่ามันจะมีมาเป็นเช่าอย่างนี้ นะ แล้วมันก็เซตเหมือนกันเลย แต่ว่า ผมจำไม่ได้ว่ามันเอาเข้าตอนไหน แต่ตามที่เพื่อนผมบอกก็คือมันเอาเข้า อ่า หลังจาก หลังจากเพจมันไปไกลสักหน่อยแล้วอะครับ คือชุดนี้มันเข้ามาในตอนนั้นคือไม่ได้มีความหมายอะไรมากนะฮะ ให้แบบว่าผู้เล่นใหม่ใส่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ผมก็คิดว่ามันอาจ ผมว่าอาจจะทำแบบนั้น แต่คือเนี่ยอยู่ๆมันก็เอาชุดนี้เข้า เป็นอะไรที่ โอ้โหเซ็งมาก บอกตรงๆแล้วว่าเซ็ง เซ็ง เซ็งจริงๆ นะครับ โอเค วันนี้เนี่ยก็ ประเด็นร้อนดราม่าเนี่ย มันก็มีเท่านี้ครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ย คอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้เลยนะ พูดคุยกันได้เลยนะว่าทุกคนรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ต่อ อ่า สถานการณ์ในตอนนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย